สวัสดีพี่น้องชาวโลกออนไลน์ สังคมเสมือนจริงทุกท่านทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอนะคะ ตอนนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 ค่ะ เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ 4 โมงเย็นนะคะ ของวันที่ 11 เมษายน ปี 2024 ค่ะ ใกล้จะเข้าคืนที่ 2 ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานช่วงเช้านะคะ พายุเข้าค่ะ ไฟฟ้าดับน้ำไม่ไหลค่ะ ตอนนี้ก็ยังแก้ไขไม่แล้วเสร็จนะคะ ภาพนี้ถ่ายเมื่อวานค่ะ เมื่อวานประมาณช่วงเที่ยงนะคะ หลังจากที่ไฟฟ้าดับค่ะ ก็เลยพากันออกไปข้างนอกนะคะ ไปหาอะไรทานในตัวเมือง ก็เลยอยากจะให้ชมภาพบรรยากาศของตัวเมืองเล็กๆค่ะ ชื่อเมืองเลคซิตี้ค่ะ อยู่ห่างจากเมืองไวท์สปริงไว้เมืองที่อยู่นี่ค่ะประมาณ 10 นาทีค่ะ ก็เหมือนกับเป็นเมืองเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปติดต่อส่วนราชการหรือว่าไปห้างสรรพสินค้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องเข้าไปที่เลคซิตี้ค่ะ อันนี้เป็นร้านพิซซ่านะคะ ที่นี่จะนิยมก่อสร้างอาคารสถานที่เป็นแบบชั้นเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้าค่ะ จริงๆกินบริเวณกว้างนะคะ ต่อกันไปด้านหลังค่ะ เพียงแต่ว่าร้านพิซซ่านี่อยู่ด้านหน้านะคะ และสังเกตก็จะมีที่จอดรถจอดราที่กว้างขวาง ภาพอาจจะไม่ได้สวยแจ่มชัดเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าท้องฟ้ายังปกคลุมด้วยเมฆฝนนะคะ เส้นทางที่จะเห็นต่อไปนี้ก็เป็นเส้นทางเดียวกับที่ใช้สัญจรไปมาขับรถเวลาที่ไปทำงานหรือว่าไปเรียนหนังสือนะคะ ไปเข้าเมืองนะคะ จริงก็ถือว่าไม่ได้เปลี่ยวไม่ได้น่ากลัวนะคะฟลอริดานี่โดยเฉพาะในเมืองที่อยู่เนี่ยค่ะ เพราะบางท่านอาจจะไม่ได้อ่านในคอมเมนต์นะคะ ก็ได้ตอบไปหลายคอมเมนต์แล้วค่ะ บางท่านก็จะเป็นห่วงเรื่องมาอยู่อเมริกา ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับมี homeless หรือว่าผู้หลบหนีเข้าเมืองมากมายในสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ในส่วนของเมืองที่อยู่หรือ รัฐฟลอริดานะคะ ที่มาอยู่นี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ เข้าไปในตัวเมืองยังไม่เคยเห็นมี homeless เลยนะคะ ตามที่เห็นในคลิปทั่วๆไปในข่าวค่ะ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ อยู่กันเรียบร้อยดี ไม่มีข่าวคราวอาชญากรรมนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมาซื้อบ้านนะคะ ก็ได้ศึกษาค้นคว้าข้อมูลพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ถือว่าเมืองนี้มีความปลอดภัยค่ะ ยังไม่มีประวัติการเกิดภัยธรรมชาติ พายุเฮอริเคนที่หนักหนาที่สร้างความเสียหายมากมายค่ะ ยังไม่มีประวัติการได้รับผลกระทบหรือว่าตรงนั้นในพื้นที่บริเวณนี้นะคะ สองข้างทางถ้าสังเกตดูนะคะ ก็จะมีต้นไม้หักโค่นเป็นระยะ แล้วก็จะมีรถของเจ้าหน้าที่จอด แก้ไขซ่อมแซมอยู่เป็นระยะนะคะ แต่เนื่องด้วยบริเวณกว้างเลยค่ะ ที่มี กิ่งไม้ซากกิ่งไม้ หักโค่นลงมาพาดทับสายไฟค่ะคงจะต้องใช้เวลาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันนะคะก็เมื่อคืนก็ ถือว่าผ่านมาด้วยความทุลักทุเลค่ะเพราะว่าสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะคะพวกไฟฟ้าประปาหรือแม้แต่ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเราถือว่ามีความสำคัญมากกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะถ้าไฟฟ้าดับก็ น้ำก็จะหยุดไปด้วยเพราะส่วนใหญ่ที่นี่ จะมีบ่อน้ำบาดาลค่ะของแต่ละบ้าน นะคะไม่ได้ใช้น้ำประปาแต่ระบบน้ำดีมากค่ะแต่นั่นแหละก็ต้องพึ่งพากระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำขึ้นมานะคะแล้วก็จ่ายภายในบ้านค่ะ พอไฟหยุดก็เลยไม่มีน้ำใช้ไปด้วยค่ะคือจะเข้าคืนที่2อีกแล้วที่ต้องอยู่กันมืดๆค่ะก็ภาวนาให้เขาซ่อมเสร็จนะคะอย่างน้อยก็เร็วที่สุดหรือก่อนมืดก็คงจะดี เมื่อวานช่วงบ่ายนะคะที่ท้องฟ้าเริ่มปลอดโปร่งค่ะก็จะเห็นเพื่อนบ้านนะคะ เก็บกวาดสิ่งไม้ ใบไม้ขยะที่ปลิวเข้ามากันนะคะ แล้วก็พอเข้าสู่เช้าวันใหม่ของวันนี้ค่ะเราก็เข้าไปซ่อมแซมที่แปลงผักข้างหลังนะคะก็ขยับให้มา ซ่อมให้มันเหลือเท่าที่จำเป็นค่ะเฉพาะที่ปลูกถั่วนะคะก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เหลือก็ คงต้องปล่อยทิ้งค่ะที่กั้นตอนแรกก็เพราะว่าเสียดายว่าปลูกแล้วค่ะเพราะเขากลัวว่าจะมีกวางหรือว่ามีสัตว์ป่าเข้ามากินใบค่ะใบพืชใบผักที่ปลูกค่ะก็เลยได้กั้นไว้ แต่ตอนนี้เมื่อพังไปแล้วก็ ปรับปรุงเท่าที่เหลือให้เพราะว่าเขาใกล้จะออกดอกออกผลแล้วค่ะก็อยากจะเก็บรักษาไว้แต่คุณสามีบอกว่าไม่ให้ปลูกแล้ว ก็คงจะไม่ปลูกค่ะเพราะจริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะไปทำแล้วค่ะก็รู้สึกว่าหวั่นๆข้างหลังเหมือนกันนะคะมันก็ดูเงียบๆนะคะเพราะข้างหลังจริงๆที่เคยเป็นบ้าน เก่าของน้องแมวดำแมวจรกันค่ะถ้าคลิปเก่าๆใครฟังก็อาจจะทราบอะค่ะ จริงๆเป็นเคยบ้านเป็นเจ้าของของแก๊งแมวดำอะค่ะแต่ได้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตนะคะแล้วก็แมวก็เลยไม่มีคนดูแล นะคะก็เลยเป็นแมวจรที่หากินใช้ชีวิตดูแลชีวิตด้วยตัวเอง เหมือนจะเห็นในคอมเมนต์หนึ่งแวบๆนะคะแต่ไล่ดูอีกทีก็ไม่เจอแล้วค่ะที่บอกว่าทำไมไม่ไปติดต่อหน่วยงานให้เขาจับไปเพื่อว่าหาบ้านใหม่ให้น้องอะค่ะ อันนี้ก็เคยพูดเคยคิดนะคะเคยหารือเคยพูดคุยกับผู้รู้หรือว่าคนในครอบครัวค่ะคือจริงๆอะ แมวดำกลุ่มนี้ค่ะ 2-3 ตัวนี้ค่ะตอนนี้เหลือ2แล้วนะคะเขาก็มีวิถีชีวิตของเขาอยู่มาไม่รู้นานแค่ไหนค่ะก่อนที่เราจะมาอยู่ค่ะเขาอยู่ได้สบายดีนะคะก็คือ หากินตามธรรมชาติในป่าบ้าง แล้วก็วิ่งไปขอบ้านนู้นบ้านนี้บ้างค่ะ เขาก็อยู่ได้ถึงเขาจะไม่ได้มี เจ้าของเป็นตัวเป็นตน ไม่ได้รับความรักความเอ็นดูเท่าที่ควร แต่เขาก็ชินกับชีวิตเขาแล้วอะค่ะ ที่อย่างน้อยที่สำคัญค่ะ คือเขาถึงจะไม่มีเจ้าของแต่เขามีชีวิตที่อิสระอยู่นอกกรงนะคะ ถ้าเราแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับอะค่ะเขาก็คงมาจับค่ะแล้วก็ต้องเอาไปใส่กรงนะคะซึ่งก็ต้องรอในกรงไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่อีกนานแค่ไหนนะคะ ถึงจะพบผู้ใจบุญหรือว่าผู้ที่ ถูกชะตามีความประสงค์ที่จะรับเลี้ยงเขาอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่เป็นธรรมกับเขานะคะถึงเราไม่ให้อาหารเขาค่ะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ของเขาได้มาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ ก็คือเพราะเป็นความเมตตาความใจอ่อนของเราเองค่ะที่เราเห็นแล้วเราก็อดไม่ได้ค่ะอยากให้เขาปลอดภัยด้วย ไม่อยากให้ต้องวิ่งกลับไปกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จัดที่ให้เขาด้านหลังหลังสุดนู้นนะคะ มันก็มีเหตุมีผล เหมือนที่เคยพูดก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่า เคยให้อาหารเขาที่ข้างบ้านนะคะ แต่พอมันมีกลิ่นอาหารนะคะความที่พื้นที่มันติดกับป่าใหญ่อะค่ะ มันก็จะมีสัตว์ป่าสัตว์แปลกๆที่เราอาจจะไม่เคยพบเคยเจอค่ะเขาก็หากินไปเรื่อยนะคะ ถ้าเขาได้กลิ่นอาหารน่ะเขาก็จะรู้ด้วยสัญชาตญาณนะเขาก็จะเข้ามา เคยเห็นหนูค่ะ search หาข้อมูลในคลิป short เก่าๆอาจจะทราบนะคะ เป็นหนูค่ะ แต่ตัวโตมากตัวเท่าแมวค่ะ เข้ามานอนอยู่ในถังขยะค่ะ เพราะว่าเขาเข้ามาหาอาหารกลางคืนนะคะ แล้วก็ยังเจอ จิ้งจอกหมาจิ้งจอกสีเทา แล้วก็อะไรที่เรายังไม่เคยเจออีกอะค่ะ คุณสามีเขาก็เลยไม่อนุญาตนะคะแต่เราไม่อนุญาตให้อาหารที่บ้านนะคะ แต่เราก็เป็นห่วงเขาก็เลยต้องไปให้อาหารที่ริมรั้วค่ะ แล้วเขาก็ชินกับอยู่ตรงนั้น อยู่รอตรงนั้นนะคะและตรงนั้นมันก็มีซากปรักหักพังของรถราของบ้านเก่าที่อยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่าอะค่ะมีแต่ซากปรักหักพังของรถของบ้านหลายอาคารเลยค่ะ แต่มันก็เป็นที่หลับที่นอนที่ปลอดภัยของน้องแมวที่เขาอยู่กันมานานนะคะ นี่คือเหตุคือผลนะคะ ซึ่งมีผู้คอมเมนต์ว่าทำไมไม่แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาจับไปอะค่ะ เราข้ามไปอีกหน่อยเล่าแบบรวดรัดนะคะไม่เป็นไปตามภาพนะคะ เพราะว่าภาพถ่ายเมื่อวานค่ะ แต่วันนี้นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะรับลมหน้าบ้านนี่ค่ะมันร้อนเราก็เลยเอาคลิปที่ถ่ายเอาภาพที่ถ่ายวิดีโอที่ถ่ายเมื่อวานนะตอนที่ออกไปข้างนอกค่ะมานั่งพูดให้ดูบรรยากาศไปด้วยค่ะ ตื่นเช้าวันนี้ตัวเองก็ซ่อมแซมนะคะ เท่าที่ทำได้ค่ะ เพราะว่าพืชผักที่ปลูกไอ้ต้นที่หักหรือว่าที่หกที่ล้มที่ เสียหายค่ะ ก็ยังทำอะไรได้ไม่มากค่ะ เพราะว่าจะเปลี่ยนจะย้ายกระถางก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีน้ำรดอะค่ะน้ำไม่ไหลแล้วเราก็ไม่ได้เก็บไม่ได้สำรองน้ำไว้เลยอะค่ะ ส่วนคุณสามีเขาก็เข้าไปในเมืองนะคะ ไปหาซื้อน้ำแข็งค่ะมาใส่ตู้เย็น เพราะว่าก่อนหน้านี้ซื้อตู้เย็นกันไว้สองตู้ใหญ่ ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามาเก็บอาหารค่ะ พวกเนื้อสัตว์พวกไก่ พวกหมู พวกเนื้อหรือว่าผักพืชผัก พืชผักก็น้อยค่ะ สามีเขาไม่ทานผักค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะพวกเป็นเนื้อสัตว์นะคะเก็บไว้สองตู้เย็นนะคะ พอไฟดับก็เลยค่อนข้างจะมีปัญหาและเป็นห่วงอะค่ะ เพราะว่าถ้านานก็จะยิ่งเสียหายนะคะคุณสามีเขาก็เลยออกไปซื้อน้ำแข็ง ออกไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ตู้เย็นค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ออกกันไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เขาได้ไปเขาขัดใจค่ะ ก็ลังเลกันอยู่อะ เคยคิดเคยคุยกันอยู่แล้วล่ะว่าอยากได้เครื่องเขาเรียกอะไร เครื่องปั่นไฟเครื่องสำรองไฟอะค่ะ ซึ่งมันราคาก็ไม่ได้ถูกอะก็เยอะพอสมควรน่ะค่ะแต่เขาก็ไปเลือกซื้อของเขาอะค่ะ ต่างคนต่างแยกกันเดินนะคะที่ห้างโล พอดีโทรศัพท์ไม่มีแบตอะค่ะ ก็จะชาร์จได้นิดหน่อยในช่วงที่สตาร์ทรถนะคะ ก็เลยช่วงที่เดินนะไม่มีโทรศัพท์ถ่ายภาพอะค่ะ คุณสามีเขาก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องสำรองไฟฟ้าค่ะ แต่ได้ข่าวว่าเขาจะมาส่งวันที่ 18อะค่ะ ก็คงได้เก็บไว้ใช้ในโอกาสต่อๆไปนะคะ ในกรณีที่เกิดภัยธรรมชาติแล้วก็ไฟดับ ส่วนตัวเองค่ะไปได้เตาค่ะ เตา เตาปิเหมือนกับเตาแก๊สปิกนิกบ้านเราค่ะ แต่เขาไม่ได้ใช้แก๊สไม่น่าทราบว่าไม่แน่ใจว่าเรียกชื่ออะไรเรียกว่าอะไร ก็ได้เตาแก๊สมาอย่างน้อยได้อุ่นอาหารเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีซื้อไก่ ไก่ย่างเป็นตัวค่ะมาเก็บไว้ในตู้เย็นน่ะค่ะแล้วก็วันก่อนที่ว่าไปทานอาหารร้านฝรั่งค่ะแล้วก็เป็นชุดซี่โครงหมูอะค่ะก็ยังเหลืออยู่อะค่ะก็ได้เอามาอุ่นกับไอ้เตาแก๊สปิกนิกเนี่ยค่ะที่เพิ่งซื้อมาวันนี้อะค่ะได้เป็นอาหารของวันนี้นะคะ แล้วก็คง ตอนเย็นนี่ก็คงดูอีกทีว่าจะออกไปทานที่ไหนอย่างไรหรือเปล่า จะ ทานเท่าที่มีอยู่ตอนนี้อะค่ะก็ยัง เนี่ยเป็นอะไรที่พูดอะไรคาดการณ์อะไรได้ไม่มากอะค่ะ คุณสามีก็ อยู่บนหิ้งค่ะ ทุกอย่างก็อยู่ที่เขาตัดสินใจนะคะว่าจะไปไหนทำอะไรกินอะไรที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นฝ่ายตามเสียมากกว่า ก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ ก็มันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องโตก็ขี้เกียจขัดใจค่ะก็ให้เขาเป็นผู้นำถ้าเขาภูมิใจเขาสบายใจก็เป็นเรื่องที่ดีเขาก็จะได้ลดปัญหากันระดับหนึ่ง เท่าที่เห็นเพราะว่ามีปัญหากันส่วนใหญ่ก็แย่งกันเป็นใหญ่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะจากปัญหาใหญ่ปัญหาเล็ก เล็กๆน้อยๆก็สะสมไปมันก็เกิดความถี่เกิดความบ่อยอะค่ะแล้วมันก็เป็นอะไรที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะ เราก็พยายามเรียนรู้ชีวิตค่ะพยายามอดทนให้อภัยไม่ถือสานะคะเพราะว่าบางครั้งมัน ให้อภัยเป็นฝ่ายยอมมันก็เหนื่อยเหนื่อยไม่นานค่ะ เหนื่อยไม่นานมันก็สบายใจค่ะ แต่ถ้าเราฝ่ายใดฝ่ายใดไม่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่จบค่ะมันก็ไปกันใหญ่นะคะ ก็เลยเป็นฝ่ายทนฝ่ายยอมตลอดมานะคะ ซึ่งก็อยู่ได้ค่ะ ไว้รอสถานการณ์คืนสู่ภาวะปกติมีน้ำมีไฟมีอินเทอร์เน็ตใช้ก็คงจะได้พูดได้คุยกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามชมติดตามฟังนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่โทรศัพท์ใช้จากการสตาร์ทรถแล้วก็ชาร์จแบตนะคะ พบกันใหม่ขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ